มาจ้า มากินข้าวกับยายจ้า วันนี้ยายพากินข้าวจ้า นี่ปลาทอด ปลาทับทิมทอด จิ้มกับพริกป่นละลายน้ำปลา อร่อยมาก อันนี้ปลาที่ต้มไว้เมื่อวานเนี่ยจ้ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า มากินข้าวเช้าด้วยกันจ้า นี่จ้ะ ปลาทอด พริกละลายน้ำปลา พริกป่นละลายน้ำปลา มากินข้าวด้วยกันจ้ะทุกคนจ้า มากินข้าวกับยายนะ จ้ะ ปลาทอดกรอบ ปลาทับทิมจ้ะทุกคน กุ้งจ้ะ ต้มใส่กุ้งไปด้วย ผ้าเช็ดมือไว้ไหนอะ อร่อยจ้ะ เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินแบบนั้นนะทุกคน ยายนึกอยากกินแบบนี้ ยายก็ทำแบบนี้จ้ะ ทุกคนกินข้าวกับอะไรจ้า ยายอยู่จังหวัดชัยนาทจ้ะทุกคน เดี๋ยวตอนบ่าย ยายก็จะไป เอารถไปเข้าศูนย์จ้ะ ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ทอดกรอบๆ สุดยอดเลยพี่น้อง เอาผ้าคีริ้วไปไว้ไหนเนี่ย ผ้าเช็ดมือ ไงบ้างจ้าโควิดบ้าน ทุกคนเป็นไงบ้าง แถวบ้านทุกคน บ้านยายก็เป็นทุกวันจ้ะ ชื่นใจ สดน้ำต้ม น้ำต้มปลา หุงข้าวแข็งไปหน่อย ยายอิ่มแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ